สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวดังต่อไปนี้นะครับบอกว่ายันสองร้อยห้าสิบสวน้อมนำพระราชดำรัส ทำหน้าที่เพื่อปวงชนชาวไทย เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายสมชายแสวงการในฐานะสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวนะครับ สมชายได้โพสต์ข้อความลงบน เฟซบุ๊ก มีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ สมาชิกวุฒิสภาย่อมเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยเช่นเดียวกับสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร และต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของปวงชนชาวไทย วุฒิสภาชุดที่สิบสองมาจากรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนี้นะครับ หนึ่ง คือมาตามตำแหน่ง หก คน สอง คือมาจากการสรรหาตรงจากคณะกรรมการสรรหา หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน สาม คือมาจากการสรรหาแล้วก็เลือกกันเองทั่วประเทศจำนวน ห้าสิบ คน สมาชิกวุฒิสภาทั้ง สองร้อยห้าสิบ คนเนี่ย ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาตามมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า ตามรัฐธรรมนูญ จะแตกต่างจากสมาชิกวุฒิสภาในอดีตทั้งรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ และก็รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่สวขณะนั้นเนี่ยมาจากการเลือกตั้ง และสรรหาผสมเลือกตั้ง เมื่อได้ครบจำนวนแล้วมีแค่การประกาศรับรองโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศในราชกิจจานุเบกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเช่นสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้เลย ดังนั้นสมควรอย่างยิ่งครับที่สมาชิกวุฒิสภาทั้งสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย จะได้น้อมนำพระราชดำรัสในพิธีเปิดประชุมรัฐสภาเมื่อวันจันทร์ที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการใช้สติปัญญาความสามารถและความสุจริตบริสุทธิ์ใจไปปฏิบัติหน้าที่ทั้งปวงโดยยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด ให้สำเร็จลุล่วงเป็นประโยชน์เป็นความเจริญมั่นคงของอาณาประชาราษฎร์และของชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริง